เริ่มการแข่งขันได้ ไอ้หนู นายโชคดีนะ นายน้อยคนนี้จะคิดบัญชีเรื่องนี้กับนาย หลังจากการชกมวยจบแล้ว นายจะได้รู้ถึงความแตกต่างระหว่างเรา ซินหราน ไปดูในห้อง วี ไอ พี กัน
เจ้านาย ให้ฉันรับมือกับเรื่องนี้เอง เมื่อเวลานั้นมาถึง
ซินหราน การแข่งขันของวันนี้ ถูกจัดขึ้นโดยศิษย์เอกของหุบเขาเวทกษัตริย์ ปรมาจารย์ไข่ เราค่อยคิดบัญชีกับเสี่ยวฟานเมื่อการแข่งขันจบลง ดู มันเริ่มแล้ว ซินหราน ดูเหมือนเธอประเมินเขาสูงไปนะ ที่บอกว่าอยู่ได้ถึงสิบยก มันเหมือนเขาจะไม่รอดตั้งแต่ยกแรก
คุณพูดถูก เขาเป็นคนประเภทเดียวกับหลี่เสี่ยวฟาน เป็นแค่แมลงที่ต้องการท้าดวลกับช้าง นี่คือผลที่ตามมา
เจ้านาย เราควรช่วยเขาไหม ยังไม่ใช่ตอนนี้ เจียงยี่เหนียนยังไหวอยู่ ปล่อยให้เขาสู้ต่อไปจนเขาไม่ไหว
นี่ ไอ้หนู การประลองหนึ่งร้อยยก ไม่เคยมีใครทำสำเร็จมาก่อน นายพลาด เพราะว่านายมันอ่อนหัด ไปลงนรกซะ นายนั่นแหละไปลงนรก ไม่คาดเลย ว่าเขาจะเอาชนะได้ในยกแรก นี่ทำให้น่าสนใจขึ้นไปอีก มาดูกัน ว่าเขาจะทนได้สักกี่น้ำ เซนหราน มีเรื่องอะไรหรอ
ไม่มีอะไร แค่คิดว่าเขาดูคุ้นๆ ฉันอาจตาฝาดไป ทำไมคนที่กำลังต่อสู้อยู่บนเวที ดูเหมือนกับยี่เหนียน ต้องเป็นการเข้าใจผิด ทำไมยี่เหนียนจะมาสู้อยู่ที่นี่ได้
การประลองฝีมือหนึ่งร้อยยก ยกที่สอง เริ่ม กินนี่ซะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ